แกงจืดผักรวมใส่หมูสับค่ะ เต้าหู้ค่ะ มีเต้าหู้ มีเห็ด มียอดตำลึง ผักโขม ผักกาดดอก ผักกาดขาวค่ะ รวมมิตร สวัสดีค่ะ มาทำแกงจืดหมูสับใส่ผักรวมค่ะ เต้าหู้ เห็ด รสดี ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ใส่เห็ดค่ะ อันนี้หมูสับค่ะทุกคน ที่ทำเป็นก้อนไว้ค่ะ เผื่อว่าเวลานั่นจะได้ไม่แตกตัวเยอะค่ะ ให้เป็นก้อนๆ อยู่ค่ะ เดือดแล้วค่ะทุกคน ใส่ผักลงไปค่ะ มีผักกาดขาว ผักโขม แล้วก็ผักกาดดอกค่ะ ใส่ซอสปรุงรสเพิ่มลงไปอีกค่ะ อันนี้เข้มข้นค่ะ มียอดตำลึงแล้วก็ดอกผักกาดค่ะ อันนี้จะสุกเร็วหน่อยค่ะ ใส่ทีหลัง ตอนนี้ผักก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ มีผักชีต้นหอมค่ะ แกงจืดเมนูง่ายๆ ค่ะ เนี่ย ค่ะ